10 ปีแห่งความมุ่งมั่น ยกระดับบริการภาครัฐให้มีความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย ภายใต้มาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center หรือ GECC บริการของรัฐที่ใช่ในยุคดิจิทัล คณะกรรมการอำนวยการศูนย์ราชการสะดวกยังคงมุ่งมั่น ส่งเสริม ผลักดัน ให้หน่วยงานของรัฐที่มีการให้บริการใกล้ชิดประชาชน ร่วมพัฒนาการให้บริการ สู่มาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกอย่างต่อเนื่อง ได้มุ่งเน้นการยกระดับการให้บริการประชาชน โดยเฉพาะผู้สูงวัย บุคคลพิเศษให้เป็นรูปธรรม และตอบสนองความต้องการได้อย่างแท้จริง เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงสู่สังคมผู้สูงอายุ ที่มีแนวโน้มในการเข้าใช้บริการของศูนย์ราชการมากยิ่งขึ้นในปัจจุบัน และยังคงเน้นย้ำการนำเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือสำคัญในการปรับเปลี่ยนการให้บริการภาครัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในทุกก้าวของการพัฒนาศูนย์ราชการสะดวก GECC ได้กำหนดหลักเกณฑ์การประเมินการให้บริการในทุกมิติอย่างเข้มข้น เพื่อนำพาหน่วยงานของรัฐมุ่งสู่เป้าหมายให้เกิดการให้บริการที่มีประสิทธิภาพ ด้วยความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย สร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนที่เดินทางมาติดต่อราชการ โดยกำหนดให้มีคณะอนุกรรมการด้านวิชาการ เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการประเมินมาตรฐานใน 3 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านกายภาพ เน้นการเข้าถึงง่าย สถานที่พร้อมบริการอย่างสะดวกสบาย 2. ด้านคุณภาพ ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพการให้บริการ ลดขั้นตอนที่ยุ่งยากซับซ้อน มุ่งเน้นความพึงพอใจของผู้รับบริการ และ 3. ด้านผลลัพธ์ ส่งเสริมการพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศด้านการบริการ พัฒนาระบบการให้บริการภาครัฐ ที่นำเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือสำคัญในการปรับเปลี่ยนการให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้กำหนดให้มีคณะอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐาน ศูนย์ราชการสะดวก 10 คณะ ทำหน้าที่ตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกของหน่วยงานทั้งด้านกายภาพ คุณภาพ และผลลัพธ์ของการให้บริการ เพื่อให้เชื่อมั่นว่ามีการให้บริการประชาชนที่มีประสิทธิภาพอย่างแท้จริง และจากความมุ่งมั่นพัฒนาและยกระดับการให้บริการภาครัฐ ภายใต้มาตรฐาน GECC ดังกล่าว ทำให้ในปีพุทธศักราช 2568 มีหน่วยงานของรัฐสมัครขอรับการรับรองมาตรฐาน GECC จำนวน 2,731 ศูนย์ และมีหน่วยงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน GECC จำนวนทั้งสิ้น 828 ศูนย์ ในพื้นที่ทั่วประเทศ โดยจำแนกการรับรองออกเป็น 3 ระดับ ดังนี้ ระดับเป็นเลิศ มุ่งเน้นการพัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีสำหรับให้บริการด้วยระบบดิจิทัล สะดวกทุกที่ทุกเวลา จำนวน 4 ศูนย์ ได้แก่ ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์ สำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรี สาขาศรีราชา สำนักงานที่ดินจังหวัดศรีสะเกษ และโรงพยาบาลป่าซาง ระดับก้าวหน้า มุ่งเน้นการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อยกระดับการให้บริการจำนวน 130 ศูนย์ ได้แก่ หน่วยงานส่วนราชการจำนวน 70 ศูนย์ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจจำนวน 58 ศูนย์ และหน่วยงานอื่นใดของรัฐจำนวน 2 ศูนย์ ระดับพื้นฐาน มุ่งเน้นการพัฒนาการให้บริการที่สะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงง่าย จำนวน 694 ศูนย์ ได้แก่ หน่วยงานส่วนราชการจำนวน 474 ศูนย์ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจจำนวน 220 ศูนย์ สิ่งนี้คือบทพิสูจน์ถึงความตั้งใจจริงของหน่วยงานของรัฐในการพัฒนาการให้บริการประชาชนตามมาตรฐาน GECC คณะกรรมการอำนวยการศูนย์ราชการสะดวก ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ของทุกหน่วยงาน ที่ทุ่มเทการทำงานเพื่อการให้บริการที่ดีที่สุด เพื่อให้ประชาชนพึงพอใจ และมีความสุขทุกครั้งที่ได้ใช้บริการภาครัฐ และ GECC จะยังคงมุ่งมั่น ส่งเสริม ผลักดันให้หน่วยงานของรัฐ พัฒนาและยกระดับมาตรฐานการบริการประชาชน อันเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศให้มั่นคงต่อไป ศูนย์ราชการสะดวก บริการของรัฐที่ใช่ในยุคดิจิทัล สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย